นายกรัฐมนตรีกัมพูชาพลเอกฮุนมาเนต ประกาศว่ารัฐบาลของเขาจะยื่นฟ้องอย่างเป็นทางการต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเกี่ยวกับข้อพิพาทเขตแดนกับประเทศไทยที่มีมานาน การตัดสินใจนี้เป็นผลมาจากการปะทะที่ชายแดนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ซึ่งทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย และสร้างความตึงเครียดขึ้นอีกครั้งตามแนวชายแดนที่มีข้อพิพาทระหว่างสองประเทศ ในระหว่างการประชุมร่วมของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาของกัมพูชาพลเอกฮุนมาเนตเน้นย้ำว่ากรุงพนมเปญต้องการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีทางกฎหมายและการทูต กัมพูชาหวังว่าฝ่ายไทยจะตกลงกับกัมพูชาในการนำประเด็นเหล่านี้ไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ เพื่อป้องกันการปะทะกันด้วยอาวุธอีกครั้งเนื่องจากความไม่ชัดเจนของชายแดน อย่างไรก็ตามเขาระบุว่าหากประเทศไทยปฏิเสธที่จะเข้าร่วม กัมพูชาจะดำเนินการกับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแต่เพียงฝ่ายเดียวคาดว่าคดีจะถูกยื่นภายในไม่กี่สัปดาห์ที่ศาลในกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ หากศาลยอมรับและดำเนินการตัดสินคดีอาจจะแก้ไขข้อพิพาทเขตแดนที่มีมานานหลายทศวรรษและแก้ไขปัญหาทางกฎหมายที่รอคอยมานาน อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์เตือนว่าคำตัดสินใดๆอาจจุดชนวนปฏิกิริยาชาตินิยมในประเทศไทยอีกครั้งซึ่งคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในอดีตยังคงเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวทางการเมือง เหตุการณ์ที่นำไปสู่การตัดสินใจนี้ได้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตซึ่งใกล้กับชายแดนสามเหลี่ยมของกัมพูชาไทยและลาวเจ้าหน้าที่กัมพูชาอ้างว่าทหารของเขากำลังออกตรวจตราเป็นปกติใกล้หมู่บ้านเทคโนโมรกต ในจังหวัดตราแปงกุลเมื่อกองกำลังไทยเปิดฉากยิงแต่ว่าประเทศไทยยืนยันว่าทหารกัมพูชาได้เข้าไปในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทและยิงก่อนในระหว่างที่พยายามเจรจา หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาได้ส่งจดหมายประท้วงอย่างเป็นทางการไปยังสถานทูตไทย ในพนมเปญเรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างเร่งด่วนและละเอียดถี่ถ้วนเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าการโจมตีโดยไม่มีเหตุผลและการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชา ความพยายามในการลดความตึงเครียดเป็นไปอย่างรวดเร็วตัวแทนทหารจากทั้งสองประเทศได้พบกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมและตกลงที่จะลดความตึงเครียดในชายแดน พลเอกฮุนมาเนตกล่าวว่าการฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในครั้งนี้จะครอบคลุมพื้นที่พิพาทหลายแห่งรวมถึงปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดและตาโกรเบย ซึ่งเป็นโบราณสถานแบบฮินดูที่ตั้งอยู่ใกล้ชายแดนที่มีข้อพิพาท เขตแดนได้เป็นจุดร้อนในความสัมพันธ์กัมพูชาไทยมาเป็นเวลานานส่วนใหญ่เนื่องจากความไม่ชัดเจนที่เหลือจากแผนที่ในยุคอาณานิคมที่สร้างขึ้นในช่วงที่ฝรั่งเศสยึดครองอินโดจีน ความตึงเครียดทวีความรุนแรงในปี สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบเอ็ด เมื่อเกิดการปะทะที่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตใกล้กับปราสาทพระวิหารแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกที่มีอายุ หนึ่งพัน ปี ข้อพิพาทนี้สุดท้ายนำไปสู่การที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศยืนยันคำตัดสินเดิมในปี สองพันห้าร้อยห้า ที่มอบปราสาทและดินแดนโดยรอบให้กัมพูชา คำตัดสินนี้ยังคงก่อให้เกิดปฏิกิริยาชาตินิยมในประเทศไทย รัฐบาลไทยปัจจุบันนำโดยนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ชินวัตร ได้ดำเนินการอย่างระมัดระวังในประเด็นนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทย มาริษ เสงี่ยมพงษ์กล่าว ที่สำนักงานใหญ่ขององค์กรเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาเศรษฐกิจ หรือ โอ อี ซี ดี ในปารีส ยอมรับสิทธิ์ของกัมพูชาในการนำเรื่องนี้เข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแต่เน้นว่าการเจรจาทวิภาคีควรดำเนินต่อไปภายใต้กรอบที่มีอยู่ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ภูมิธรรม เวชยชัย ได้สนับสนุนจุดยืนนี้ โดยเขียนในโพสต์ เฟซบุ๊ก ว่า ฉันอยากยืนยันว่า เราจะหลีกเลี่ยงการขยายความขัดแย้งที่จะนำไปสู่ความสูญเสียในทุกด้านสำหรับทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตามพลเอกฮุนมาเนตเตือนถึงความเสี่ยงที่เกิดจากกลุ่มชาตินิยม และกลุ่มสุดโต่งภายในทั้งสองประเทศ อย่าตกเป็นเหยื่อการยุยงของกลุ่มสุดโต่งเพียงไม่กี่กลุ่มในกัมพูชาและไทย พร้อมเรียกร้องให้ยับยั้งและมุ่งมั่นต่อการทูตอีกครั้ง ในขณะนี้ทั้งสองฝ่ายกล่าวว่ายังคงมุ่งมั่นที่จะหลีกเลี่ยงการนองเลือดเพิ่มเติม แต่สันติภาพที่เปราะบางอาจขึ้นอยู่กับว่าการทูตหรือชาตินิยมที่จะเป็นฝ่ายชนะ